สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับผมซ่อมไฮบริดหม้อแปลงอีกแล้วนะครับ hybrid switching hybrid high volt ซ่อมกันบ่อยแล้วน่าจะเบื่อนะครับเอาไฮบริดหม้อแปลงมาบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับถอดบอร์ดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตอนประกอบให้ดูอีกทีว่ามันเป็นบอร์ดของเครื่องไหนรุ่นอะไรนะครับก็ที่เสียเลยก็คือนี่นะครับ MOSFET นะครับช็อตไปสิบกว่าตัวนะครับทั้งหมดมันมีน่าจะยี่สิบตัวนะครับช็อตไปสิบตัวก็คือครึ่งหนึ่งนะครับเบื้องต้นนะเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเช็คดูแล้วนะครับฝั่งนี้ยังไม่ช็อตนะครับฝั่งนี้ช็อตหมดเลยนะครับสิบตัวนะครับตรวจสอบอาขาเกตแล้วไม่ขาดนะครับทีนี้นะครับส่วนที่จะเสียต่อมานะอ่าส่วนที่จะเสียต่อมานะครับถ้าใครติดตามคลิปผมมาตลอดนะครับก็จะรู้ว่าส่วนที่เสียต่อมาถ้าเป็น MOSFET ช็อตก็คือบอร์ดไดนะครับทีนี้นะครับบอร์ดไดตัวนี้ค่อนข้างที่จะเสียเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็อ่าก็ใกล้ๆอ่าใกล้ๆเคียงกันนะครับเวลาไฮบริดหม้อแปลงช็อตนะครับบอร์ดตัวนี้ก็จะเสียประมาณนี้แหละนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าบอร์ดตัวนี้เสียอะไรบ้างนะครับเผื่อใครคิดจะซ่อมเองนะครับจะได้ประเมินถูกว่าเราไหวไหมนะครับถ้าไหวนะครับก็จะได้ซ่อมต่อแต่ถ้าไม่ไหวส่งช่างดีกว่านะครับบางทีเราทำไปแล้วนะครับช่างอาจจะทำงานลำบากมากกว่าเดิมนะครับนะถ้าเราทำไม่สุดนะนะครับสิ่งที่เสียเลยก็คือนี่นะครับนี่ชุดไดที่ผมถอดออกแล้วยังไม่เปลี่ยนนะครับแถวนี้นะครับยังไม่เช็คน่าจะมีเสียอยู่นะครับมีชิปตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับระเบิดนะครับไหม้ไปเลยนะครับลายวงจรตรงนี้หลุดเลยนี่เห็นไหมนะครับ พวกนี้นะครับเช็คแล้วก็ยังปกติอยู่นะครับสองตัวนี้ด้วยนะครับมีช็อตสองตัวนี้แล้วก็ชุดนี้นะครับ R gate drive นะครับเปลี่ยนหมดเลยนะครับ อาร์ สองโอห์มอยู่ตรงนี้นะครับอ่าหลักๆแล้วที่เสียหายหนักก็จะมีชุดนี้นะครับแต่มันยังไม่จบนะครับมันยังมี ไอ ซี ตัวนี้อีกระเบิดมาเลยนะครับ ไอ ซี ตัวนี้เป็นตัวควบคุมรีเลย์นะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันระเบิดยังไงนะครับอันนี้คืออุปกรณ์ที่เสีย ทั้งหมดนะครับ คลิปอยู่ไหน นะครับน่าจะคลิปหายแล้วนะครับ อ่านี่นี่นี่คลิปยังอยู่นะครับ นี่ อ่าฟึบ อ้าว มันกระเด้งกระดอนดีซะเหลือเกินนี่นะครับ อ่าฟึบ ระเบิดมาแบบนี้เลยนะครับนี่นะ ที่จริงเบอร์นี้ก็มีขายนะครับมันเป็น ไอ ซี สำเร็จรูปนะครับไม่ใช่ controller อะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็หาซื้อได้นะครับก็ตรงนี้ระเบิดนะครับนะถ้าจะซ่อมก็ต้องเผื่อใจไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ไหวไหมนะครับถ้าไหวก็ไปต่อนะครับมีจุดนี้ไหม้ด้วย ฟืบนี่นะครับ จุดนี้นะครับ อาร์ เอส เอ็ม ดี อยู่ตัวหนึ่งนะครับนี่ขนาดเท่ากันกับตัวนี้แหละนะครับช็อตระเบิดนะครับก็แสดงว่ามันก็ต้องมีตัวช็อตที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับก็บอร์ดตัวนี้นะครับขออย่างเดียวถ้า ซี พี ยู นะครับหรือว่า หน่วยประมวลผลหลักตัวนี้ถ้ามันไม่เสียก็ซ่อมได้นะครับสองตัวนี้นะครับมันเป็น controller นะครับถ้าสองตัวนี้ไม่เสียนะครับซ่อมได้แน่นอนนะครับนะสำหรับช่าง มืออาชีพนะครับนะไม่ว่าจะช่างท่านอื่นด้วยนะครับซ่อมได้แน่นอนนะ ไม่ได้หมายถึงผมคนเดียวนะ อ่าทีนี้นะครับถ้าสองตัวนี้ไม่เสียแล้วก็อย่างที่บอกนะครับซ่อมได้เพราะฉะนั้นส่วนอื่นนะครับถามว่าซ่อมได้แต่ว่ามันก็หลายส่วนนะนะครับก็ต้องไล่ตรวจเช็คให้ดีนะครับในบอร์ดเครื่องไฮบริดนะครับบอร์ด MOSFET นะครับมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ MOSFET เปลี่ยนนะครับหลายคนวัด MOSFET เป็นนะครับก็เปลี่ยนแค่ MOSFET นะครับแต่ประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้นะครับเราจะซ่อมแค่บอร์ดนั้นไม่ได้บอร์ดนี้นะครับคือหน้าอ่าคือคืออ่าอะไรนะส่วนสำคัญนะครับก็เป็นเหมือนหน่วยประมวลผลหน่วยสั่งงานต่างๆเหมือนเป็นมันสมองนะครับสั่งงานให้ MOSFET ทำงานเพราะฉะนั้นถ้า MOSFET ดีแต่ไอ้ตรงเนี้ยเสียอยู่มันก็ทำงานไม่ได้นะครับมีหนำซ้ำมันจะทำให้ MOSFET ตัวใหม่ที่เราเปลี่ยนเข้าไปเนี่ยนะครับอาจจะช็อตอีกนะครับหรือบางทีอาจจะช็อตหนักกว่าเดิมได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยใครที่จะซ่อมเองนะครับไม่อ่าอย่าคิดว่าแค่เปลี่ยน MOSFET ก็จบนะครับมันอาจจะเสียตังค์ฟรีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คบอร์ดชุด control ด้วยนะครับว่ามันเสียอยู่ไหมเสียจุดไหนบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตซ่อมบอร์ด control เสร็จนะครับแล้วก็ใส่อุปกรณ์ MOSFET เข้าไปนะครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับ อ่ะนะครับมาต่อกันนะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ซ่อมบอร์ด control เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับรวมถึงนะครับตรงนี้ก็เปลี่ยน MOSFET เป็นที่เรียบร้อยนะครับฝั่งนี้สรุปก็ไม่เสียนะครับ อ่าก็คือเปลี่ยนแค่ฝั่งนี้นะครับบอร์ด control ก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า ไอ ซี ก็เปลี่ยนเข้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่า เอส เอ็ม ดี นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับอ่า เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเยินๆนิดหน่อยนะครับแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะ โอเคนะครับบอร์ด control เรียบร้อยนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะไม่ได้ประกอบเลยนะจะไม่ได้ประกอบลงเครื่องเลยต้องมีการ test สัญญาณซะก่อนนะครับว่ามันพร้อมที่จะใช้งานไหมนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายวัดสัญญาณให้ดูนะครับ อ่านะครับตอนนี้นะครับผมต่อสาย scope ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับป้อนไฟเข้า ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับทีนี้นะครับเราจะมา jump on นะครับบอร์ดให้บอร์ดทำงานนะครับดูซิว่านะครับมันจะมีพันสัญญาณพันรูปคลื่นออกมาตรงจุดต่อหม้อแปลงตรงนี้ไหมนะครับอ่าครับ ฟึบ นี่รอดูสัญญาณนะครับ ปึ๊บนี่ออกมาแล้วนะครับ สัญญาณรูปคลื่นลักษณะนี้นะครับก็คือพร้อมนะครับพร้อมที่จะทำงานนะครับก็เอาไปต่อเข้าหม้อแปลงขับหม้อแปลงได้เลยนะครับในเบื้องต้นนะนะครับอ่าสัญญาณพร้อมนะครับพร้อมขับหม้อแปลงแต่ว่าอย่างที่บอกในเบื้องต้นพอนะครับขับหม้อแปลงเสร็จแล้วนะครับไฟจากหม้อแปลงนะครับก็ต้องย้อนมาเข้าชุดนี้นะครับแล้วก็ feedback กลับไปที่ เอ็ม ซี ยู อีกทีนึงนะครับเพื่อเป็นการประมวลผลแรงดันต่างๆนะครับว่ามันจะทำงานได้สมบูรณ์ไหมนะครับมาถึงขั้นตอนนี้ที่จริงมันก็เกือบเสร็จแล้วแหละนะครับก็เหลือภาคทดสอบว่าประกอบลงไปหม้อแปลงแล้วมันจะติด error หรือว่าร้องเตือนอะไรอีกไหมนะครับผมอ่าก็เป็นอันว่านะเปลี่ยน MOSFET ซ่อมชุดไดผ่านเป็นที่เรียบร้อยทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับประกอบทดสอบนะครับ อ่านะครับมาต่อกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้ประกอบลงเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องรุ่นเก่านะครับแต่ก็ยังเก่าอยู่นะครับอ่าเป็นหม้อแปลงเหล็ก อี ไอ นะครับเรียกได้ว่าหนักโคตรละหนักเลยนะครับหนักมากๆนะครับตัวนี้สเปค ยี่สิบสี่ โวลต์ สามพัน วัตต์นะครับมาดูลวดนะนะครับตรงนี้หนามากนะครับลวดเส้นใหญ่มากนะครับแต่เป็นลวดอลูมิเนียมนะครับด้านนอกเป็นอลูมิเนียมนะนะครับจะเห็นได้จากตรงนี้นะครับตรงต่อน็อตตรงนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับสีขาวเลยนะครับก็ถามว่าลวดอลูมิเนียมนะครับเสียหายไหมเป็นอะไรไหมนะครับมันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับหม้อแปลงไฟฟ้านะครับหม้อแปลงไฟฟ้าลูกใหญ่ๆที่เราใช้กันอยู่นะครับ อ่าบางทีก็เป็นลวดอ่าเป็นเป็นแผ่นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับเขาอาศัยว่าผสมส่วนต่างๆนะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับถ้าใช้เป็นทองแดงเนี่ยนะครับต้นทุนอาจจะสูงราคาอาจจะสูงนะครับแต่เลือกใช้วัสดุ ทดแทนนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับแต่ว่าชดเชยนะครับชดเชยค่าเหนี่ยวนำทางไฟฟ้าโดยการเพิ่มขนาดนะครับสังเกตได้ว่าถ้าเป็นลวดอลูมิเนียมนะครับจะทำขนาดใหญ่กว่าที่เป็นลวดทองแดงนะครับถึงจะเป็นลวดแบนเหมือนกันแต่จะมีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าหนากว่านะครับเพื่อชดเชยค่ากระแสค่าเหนี่ยวนำทางไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นลวดอลูมิเนียมนะครับก็ใช้งานได้เหมือนกันนะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่าจะเป็นอทองแดงหรืออลูมิเนียมนะครับเขาชดเชยมาแล้วนะครับโอเคนะครับผ่านจุดนั้นมาทีนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าหลังจากที่ซ่อมมาแล้วนะครับเครื่องจะใช้งานได้ไหมนะครับกิน standby เท่าไหร่นะครับคลื่นสวยไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับให้ดูก่อนระบบรุ่นเก่าๆนะครับมันจะไม่มีแกน ฟิลเตอร์นะครับนี่นะ ออกจากหม้อแปลงนะครับเข้าบอร์ดเลยนะครับนี่ ออกจากหม้อแปลงเข้าบอร์ดเลยไม่มีอ่าอ่าแกน low pass filter นะครับถามว่าได้ไหมมันก็ได้เหมือนกันการออกแบบวงจรมามันคนละแบบกันนะครับอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงรุ่นแรกๆเลยเก่าๆนะครับส่วนมากนะครับจะไม่มีแกน inductor มานะครับเพราะว่าเขาจัดวงจร สัญญาณมาคนละแบบกันนะครับนะแต่ก็บอร์ดมันจะหน้าตาคล้ายๆกันแต่รูปร่างสัญญาณการจัดวงจรอาจจะคนละแบบนะครับเขาก็เลยนะครับออกแบบมาเผื่อแล้วไม่ได้ใช้แกน inductor นะครับนะแต่ก็มา filter output อยู่ดีเนี่ยนะครับนะมา filter output อยู่ดีก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับแต่ถามว่าถ้ามีแกนฟิลเตอร์นะครับกระแส standby ก็จะลดลงอีกนะครับในระดับหนึ่งนะครับนะแต่อย่างที่บอกเขาออกแบบวงจรมาเผื่อไว้แล้วไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคเดี๋ยวจะตอนนี้ผมจับสัญญาณ output ไว้แล้วนะครับพร้อมต่อโหลดทดสอบด้วยนะครับเดี๋ยวจะ on เครื่องให้ดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยว ขออนุญาตหาอุปกรณ์ jump start ซะก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวตอนนี้นะครับป้อนไฟนะป้อนไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับเข้าเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับกระแส สาม แอมป์นะครับอ่าเดี๋ยว jump start ปุ๊บ นี่นะครับ อ่ารอดูขึ้น output นะ ฟึบเรียบร้อยนะครับ sine wave ออกสวยงามเนี่ยนะครับ เห็นไหมนะครับถ้าเขาจัดวงจรมาดีแล้วนะครับถึงแม้เราจะไม่มีแกน inductor ขาเข้าหม้อแปลงนะครับถ้าเราฟิลเตอร์ขาออกได้ดีนะครับคลื่นมันก็ยังจะสวยงามเห็นไหมนะครับ เรียบกริบเลยสวยงามนะครับดีกว่าเครื่องที่มีแกน inductor บางรุ่นซะอีกด้วยซ้ำนะครับเห็นไหม นะครับ sine wave สวยงามเลยนะครับทีนี้กระแส standby นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอมป์นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอมป์แต่เป็นในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ในเกณฑ์ปกติก็คือกินอ่า standby ราวๆ สี่สิบ ถึง ห้าสิบ วัตต์นะครับเห็นไหมเราต้องดูวัตต์ตรงนี้บางทีจะไปดูกระแสอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเราต้องดูองค์รวมด้วยนะครับว่ากระแสนะครับคูณด้วยแรงดันออกมาเป็นวัตต์เท่าไหร่นะครับบางทีอ่ายิ่งแรงดันต่ำกระแสก็จะยิ่งเยอะนะครับยิ่งเป็นระบบ สิบสอง โวลต์กินกระแส standby แอมป์สองแอมป์แต่ต้องดูวัตต์ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ปกติไหมนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ วัตต์นิดๆมันก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับอีกอย่างตอนนี้นะครับพัดลมทำงานอยู่ด้วยนะครับกระแสก็เลยขึ้นไปนิดหน่อยนะครับโดยรวมแล้วกระแส standby อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับแต่ถ้าใส่นะครับ ใส่แกนอ่า inductor เข้าไปนะครับกระแส standby ก็จะลดลงอีกหน่อยนึงนะครับผมแต่การใส่แกน inductor นะครับอย่าลืมมันอาจจะเป็น คอขวดของระบบได้นะครับถ้าแกนตัวนั้นนะครับลวดที่พันมาเล็กเกินไปหรือว่าไม่เหมาะสมนะครับกลายเป็นจุดบอดนะครับกระแสเดินไม่สะดวกนะครับกระแสที่เข้าหม้อแปลงก็อ่อน output ก็ตกได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการออกแบบมาทุกอย่างมันก็ต้องเหมาะสมและก็ match กันนะครับอ่าโอเคสัญญาณออกปกตินะครับแรงดันนะ อาร์ เอ็ม เอส อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็ปกตินะ ทีนี้ผมจะเพิ่มกระแสเป็น สิบสอง แอมป์ แรงดันเอาขึ้นสักหน่อยเป็น ยี่สิบหก โวลต์นะครับ เพื่อทดสอบโหลดนะ โอเค ทีนี้ ทดสอบโหลดสัก สองร้อย วัตต์ เมื่อกี้มีตกนิดหน่อยนะครับ เนื่องจาก supply จ่ายกระแสไม่พอนะครับ โหลดที่ test อยู่ตอนนี้นะครับ สองร้อย วัตต์นะครับ กินกระแสไป สิบ แอมป์นะครับ ที่แรงดัน ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ก็ วัตต์รวม สองร้อยหกสิบ นะครับ แต่ใช้ไปนะครับ ประมาณ สองร้อย นะครับ ก็โดยรวมนะครับ ก็สูญเสียไป สี่สิบห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็ประสิทธิภาพ <laughs> ประสิทธิภาพนะครับ efficiency ของระบบหม้อแปลงนะครับ มันค่อนข้างที่จะอาจจะต่ำกว่าระบบ switching นิดหน่อยนะครับ แต่แลกมาด้วยความถึกความทนความอึดก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ระบบหม้อแปลงมันเป็น Inverter ที่ค่อนข้างที่จะทนทานนะครับ ทนแรงกระชาก ทนต่างๆ นานาได้ดีนะครับ ถึงแม้ประสิทธิภาพอาจจะต่ำกว่าระบบ switching นิดหน่อยนะครับ แต่อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ Inverter หม้อแปลงเกือบจะทุกรุ่น efficiency แปดสิบ up นะครับ แปดสิบห้า แปดสิบสี่ บางทีขึ้นไป เก้าสิบ นะครับ แต่โดยมากแล้วก็อยู่ราวๆ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกลบนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมันขนาดนั้นนะครับ อ่า โอเคนะครับ sine wave ปกติแรงดันไม่ตกนะครับ เมื่อเจอโหลดนะครับ ตอนนี้ก็ test ไปก่อนนะครับ แค่ประมาณ สองร้อย วัตต์นะครับ เนื่องจากว่า power supply ตัวนี้จ่ายได้แค่ สิบสอง แอมป์นะครับ ตอนนี้กินไปแล้ว สิบ นะครับ ก็เกือบจะ max แล้วนะครับ นะ โอเคนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับเจ้า Inverter ตัวนี้นะครับนะ อ่าเดี๋ยวฝาครอบมันก็คือตัวนี้อึ๊บหูหนักนะครับ รุ่นเก่าๆนะครับที่ราคาดีๆนะครับเขาจะเหล็กอะไรพวกนี้หนานะครับทำให้น้ำหนักเยอะพอสมควรนี่นะครับตัวที่ซ่อมก็คือตัวนี้นะครับยี่ห้อนี้นะรุ่น ดับเบิลยู เก้า นะครับยี่ห้อ ซี เค ก็ เห็นใช้กันเยอะนะครับผมก็เป็นอีกรุ่นอีกยี่ห้อที่ใช้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ราคาก็ย่อมสูงเป็นธรรมดานะครับของดีราคาก็ต้องสูงนะครับยิ่งสูงก็ยิ่งดีนะครับยิ่งถูกก็มันก็จะลดหลั่นตามกันลงมาเรื่อยๆตามคุณภาพของอะไหล่นะครับนะโอเคโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับน่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงตัวนี้นะครับที่เหลือก็ประกอบ โครงเข้าจริงนะครับแล้วก็ทดสอบวัตต์กันเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับลากโหลดยาวต่อเนื่องสักพัน สองพันวัตต์อะไรประมาณนั้นนะครับอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยแก่ผู้ที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ